สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้เราจะมาพ่นยานะครับ พ่นยา ช่วงที่ ลำไยนะครับ ดอกบานนะครับ ดอกบาน เพราะว่า เพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันพวกเพี้ย พวกแมลงต่างๆนะครับ ที่จะมาทำลาย ดอกของเขานะครับ ดอกทั้งดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียนะครับ เพื่อที่จะ เราป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอากาศช่วงนี้ร้อนและก็แรงมากนะครับ ศัตรูหรือแมลงที่จะมาช่วงอากาศร้อนๆก็มีอยู่หลาย ตัวเหมือนกันหลายอย่างเหมือนกันนะครับ พวกเพี้ยไฟเพี้ยแป้งนะครับต่างๆนะครับ พวกแมลงต่างๆนะครับ ที่จะมาทำลายดอกลำไยของเรานะครับ ก็จะมาป้องกันนะครับพ่นผสมเกสรด้วยแล้วก็ป้องกันด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีตัวยาอะไรบ้างนะครับ ไปดูเลยครับ ครับ ตัวยาที่หนึ่งนะครับ ตัวยาที่หนึ่งที่ผมจะใช้พ่นนะครับคือ อ่า สารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ นี่ ใช้หนึ่งร้อยซีซีนะครับ ใช้หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อ่าตัวนี้ก็พาราออยนะครับ พาราออยก็เนี่ยครับ อ่าเพี้ยไฟนะครับ เพี้ยไฟ หนอนช้อนใบนะครับ แมลงหวี่ขาวนะครับ เพี้ยหอยนะครับ เพี้ยแป้งนะครับ ไรแดงนะครับ อ่า แมลงพวกนี้นะครับ เพี้ยพวกนี้เขาจะมาช่วง อ่าดอกนะครับ เขาจะมาช่วงดอกนะครับ หกตัวเนี่ยครับ เขาจะมาช่วงดอก แต่ไอขวดนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นสารจับใบด้วยนะครับ เป็นสารจับใบด้วย อ่า รักษาหรือว่าป้องกันเพี้ยแล้วก็เป็นสารจับใบด้วยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็อ่า ผสมเกสรนะครับ ผสมเกสร นะครับ เป็นไอ้พวก ยาผสมเกสรนะครับ ใช้ สองร้อยซีซีนะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตร ตัวนี้ก็ใช้หนึ่งร้อยซีซีนะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นยาฆ่าแมลงอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นยาฆ่าแมลงอีกตัวหนึ่งที่ใช้คู่กันนะครับ แล้วก็เป็น อ่า ปุ๋ยนะครับ อ่า ปุ๋ย แล้วก็ช่วยผสมเกสรด้วยนะครับ อ่า เป็นปุ๋ย เป็นฮอร์โมนนะครับ ช่วยผสมเกสรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ปุ๋ยเกล็ด อ่า ปุ๋ยเกล็ด ก็หลักๆก็จะใช้อยู่ห้าตัวนะครับ ช่วงที่ดอกแล้วก็ดอกเริ่มบานนะครับ ใช้ห้าตัว หกตัวนี้นะครับ หกตัวนี้พ่นนะครับ ก็ อ่า บำรุงนะครับบำรุงอดอกด้วยนะครับบำรุงดอกด้วยแล้วก็ป้องกันด้วยนะครับป้องกันพวกศัตรูนะครับที่จะมาทำร้ายดอก นะครับ ทำร้ายดอกของเรานะครับนี่ ครับผม ดอกเขากำลังบานนะครับส่วนหนึ่งก็บานไปแล้วนะครับอีกส่วนหนึ่งก็ ยังเป็นอ่า เป็นดอกยังที่ยังไม่บานนะครับนี่ ก็เราก็พ่นนะครับพ่นป้องกันเขาส่วนเกสรนี่ครับเป็นบางตัวที่อ่า ติดแล้วนะครับเป็นบางตัวที่ติดเป็นลูกแล้วนะครับเราก็ มาป้องกันด้วยไม่ให้ศัตรูไม่ให้แมลงแมลงวันทองมาเจาะเขานะครับอ่ามันจะส่งผลเสียหายให้กับอ่าลูกลำไยของเราได้นะครับนี้ครับผม ก็จะมีคะเขากันไปนะครับ ดอกที่ยังไม่บานดอกที่บานนะครับ อ่าแล้วก็ดอกที่ติดลูกแล้วนะครับก็ปะปนกันไปเราก็นี่ บางช่อก็ยังไม่บานเลยนะครับนี่ครับผม ก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็ ติดตามผมด้วยนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ติดตามช่อง เข้าสวนกับลูกเกษตรนะครับก็ก็ไปดูวิธีการพ่นนะครับเพราะผมจะให้พ่อพ่นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนพ่อ โอเคครับไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้พ่อก็จะพ่นให้ดูนะครับ พ่นเหมือนเดิมครับลักษณะเหมือนเดิม พ่นไปที่ ช่อดอกของเขานะครับช่อดอกของเขา พ่นให้ทั่วเลยนะครับเพราะว่า ดอกลำไยของเรานะครับบานนะครับบานหรือกำลังเริ่มบานนะครับก็จะมีพวกเพี้ยนะครับพวกเพี้ยเพี้ยแป้งนะครับเพี้ยแป้ง เพี้ยไฟนะครับหรือแมลงหนอนนะครับ แมลงปีกแข็งนะครับก็จะมาทำลายนะครับมาทำลาย ดอกลำไยนะครับดอกลำไยได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงนี้ ลำไยเรา เริ่มบานนะครับเริ่มบานก็ศัตรูเขาก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าดอกลำไยนี้ดอกลำไยนี่ เขาจะมีน้ำหวานนะครับน้ำหวานอยู่ที่เกสรนะครับเกสรพวกแมลงนี่เขาก็จะชอบนะครับจะชอบ มาดูดกินน้ำหวานหรือน้ำเลี้ยงช่อดอกนะครับ ถ้า เขามาผสมให้เราอย่างเดียวก็ดีนะครับแต่ว่าบางตัวเนี่ยก็มาทำให้ดอกลำไยของเรานะครับ เสียหายนะครับหลุดร่วงนะครับจากที่ว่าเราจะ ดอกลำไยของเราจะติดเป็นผลก็จะกลายเป็นหลุดร่วงนะครับหลุดร่วงเสียหายนะครับ ก็จะมาพ่นนะครับ ก็ พ่นรอบนี้นะครับรอบนี้เราก็จะไม่พ่นแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะพ่น ทิ้งช่วง สุดท้ายนะครับสุดท้ายละที่เราจะพ่นช่วงดอกนะครับช่วงดอกกำลังเริ่มบานเราจะพ่น แค่รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายหลังจากนั้นที่เราพ่นเสร็จ เราก็จะปล่อยให้เขาบานนะครับบานไปจนถึง ติดลูกเล็กเลยนะครับติดลูกเล็กๆนะครับเล็กๆ เราถึงจะจะกลับมาพ่นใหม่นะครับเพราะว่าถ้าเขาติดเป็นลูกเล็กแล้วแมลงพวกแมลงวัน แมลงวันทองนะครับเขาก็จะ มาเจาะนะครับมาเจาะลูกเล็กนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะว่าเขามาเจาะแล้วเขาจะมาไข่ตัวอ่อนนะครับ ฝังไว้ที่ลูกลำไยลูกเล็กๆของเรานะครับทำให้ลูกลำไยของเรา ไม่โตนะครับไม่โต หลุดร่วงนะครับเสียหายนะครับ รอบนี้ผมก็จะพ่นเป็นรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายหลังจากที่ลำไยเรา ดอกเริ่มบานนะครับ สังเกตดูนะครับบางสวนนะครับดอก ดอกเกสรตัวเมียนะครับจะมี จุดสีดำๆนะครับเหมือนเชื้อราที่เขาอยู่บริเวณดอกนะครับนั่นแหละครับคือปัญหาของชาวสวนก็คือลำไยเกสรตัวเมียนะครับที่จะเป็นลูกนะครับเขาเป็นเชื้อรานะครับอ่าเขาเป็นเชื้อรา เป็นเชื้อราแล้วก็ เชื้อรานี้จะทำให้อ่าขั้วดอกนะครับดำไปเรื่อยๆดำไปเรื่อยๆแล้วก็หลุดร่วงแห้งนะครับ อ่าเสียหายนะครับ อ่า ขั้นตอนของการที่เรามาพ่นตรงช่วงดอกเริ่มบานนะครับหรือว่าดอกบานนั่นเองนะครับ พ่นรอบสุดท้ายนะครับพ่นรอบสุดท้าย หลังจากนั้นที่เราพ่นเสร็จเราก็ ทิ้งไปเลยทิ้งไปจนเป็นลูกเล็กนะครับ ครับผม หรือว่า ถ้าเราพ่นเราเราคิดว่าเราพ่นเป็นรอบสุดท้ายแล้วแต่ช่วงระยะเวลาก่อนที่เขาจะเป็นลูกเล็ก มีสิ่งที่มาทำร้าย ดอกของเราอีกนะครับ ก็สามารถพ่นได้นะครับก็สามารถพ่นได้เราก็หาตัวยานะครับมาพ่นนะครับตัวยามาพ่น สังเกตดูนะครับว่าดอกลำไยเราเป็นอะไรนะครับเป็นเชื้อราอยู่หรือเปล่านะครับพ่นรอบนี้แล้วยังยังพบอยู่ว่าเป็นเชื้อราหรือว่ายังพบอยู่ว่าเป็นแมลงที่มารบกวนดอกนะครับก็ เอามาพ่นได้อีกนะครับเอามาพ่นได้อีก นะครับ แต่ผมก็ พ่นรอบนี้เป็นพ่นพ่นรอบสุดท้ายนะครับพ่นรอบสุดท้ายแต่ว่าผมก็จะคอยสังเกตนะครับมาเข้าสวนบ่อยๆนะครับเข้าสวนบ่อยๆ เข้าสวนบ่อยๆถ้าเกิดว่าพบเจออะไรแปลกๆนะครับหรือว่า มีแมลงมีเชื้อรานะครับมามา มา มา ทำลายดอกของผมอยู่ผมก็ จะมาพ่นอีกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ พ่นเพื่อป้องกันนะครับพ่นเพื่อป้องกัน เพราะว่า อากาศนะครับแรงมากนะครับอากาศแรง แรง สิ่งที่เราไม่คาดคิดหรือสิ่งที่เราไม่ ตั้งใจไว้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเราก็พ่นไว้เลยนะครับ พ่นป้องกันไว้นะครับ พ่นป้องกันไว้ เพราะว่า ตามที่ผมได้เดินดูนะครับก็มีแมลงนะครับมีแมลง แล้วก็มีเชื้อรานะครับเชื้อราที่ เกสรนะครับเกสรตัวเมียนะครับผมก็เลย หายามาพ่นนะครับตัวยามาพ่น ทั้งแก้ปัญหาและแก้ ทั้งแก้ไขและแก้ป้องกันนะครับไปในตัวเลยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขา ส่งผลกระทบกับดอกลำไยเราไปมากกว่านี้นะครับ กล้องก็จะสั่นๆนิดนึงนะครับเพราะว่า ผม ให้พ่อพ่นสาธิตให้ดูนะครับแต่ผมก็ดึงสายให้พ่อนะครับดึงสายพ่นยาให้พ่อ เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบนาทีผมก็จะไปเปลี่ยนท่านนะครับให้มาดึงสายผมแล้วผมก็จะเป็นคนพ่นเองนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับเข้าสวนกับ ลูกเกษตรนะครับ ครับตอนนี้เรากำลังพ่นอยู่นะครับพ่อเป็นคนพ่นครับเดี๋ยวผมเป็นคนดึงสายพ่อนะครับ เราก็จะพ่นไปเลยนะครับพ่นเหมือนลักษณะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับพ่นให้ทั่วนะครับ ให้ทั่วดอกนะครับให้ทั่วดอก อ่าก็จะ ช่วย อ่า ป้องกันนะครับป้องกัน แมลงป้องกันเชื้อรานะครับที่จะมาทำลายดอกของเรานะครับ ก็ตอนนี้พ่อพ่นอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูว่าพ่อพ่น นี่ครับ พ่นในลักษณะเหมือนเดิมนะครับชุ่มได้ พ่นให้ทั่วเลยนะครับ